บอกว่าตอนแพ้ท้องบีแพ้ท้องแบบที่ไม่เหมือนชาวบ้าน
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นตอนแพ้ท้องเกิดอะไรขึ้น
ก็คือโดยปกติผู้หญิงคนเราทั่วไปใช่ไหมคะแพ้ท้องก็จะมีอาการแบบอาเจียนวิงเวียนปวดเมื่อยไม่มีแรงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากกินของเปรี้ยว
ใช่ค่ะอยากกินอาหารแปลกๆอยากกินอาหารที่แบบ
แซ่บ
แซ่บๆที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามีแรงขึ้นนะคะแต่ว่า
ๆอืม
ข้อนั้นหนูไม่มีสักข้อเลยไม่มีเลยค่ะ
เออ
แต่สิ่งที่หนูมีนั่นก็คือซังบักกะนีแหม
ทำไมอะ
เห็ด
อีหลี
ทำไม
<laughs> ไม่ชอบนะคะ
เหรอ
อีหลีบ่มักผัวเด้
<laughs> กับมันบ่รู้แหละกับบ่มักเนาะลูกไอ้สติ๊กบ่มัก
เออ
ก็คือไม่ชอบค่ะเห็นแบบทำไมทำไมมึงต้องเดินแบบเนี้ย
เออเออทำไมอ่ะ
มึงเป็นอย่าง เออ เป็นอย่างมึงก็ต้องยางคือเป็ด
อีหลีเป็นหยังบ่จั่งซี้
ทำไมเขาก็เดินมาแบบเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เขาก็เดินเหมือนเดิมทุกวันแหละค่ะแต่ว่ามันรู้สึกว่าแต่หนูไม่ได้เป็นนานนะคะเป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งแบบทำไมมึงต้องเดินเหมือนเป็ดน่ะทำไมต้องเดินแบบเนี้ยทำไมต้องทำผมทรงนี้ไม่ชอบเลยอย่างเงี้ยสติ๊กก็เลยไอ้สติ๊กว่าจังไดก็ in that time how you answer me
เฮ็ดผมจั่งซี้ซุมื้อ
เออเป็น
เฮ็ดผมจังซี่ซุมือย่างจังซี่ซุมือว่าซั่นมึงเป็นอีหยังว่าซั่นนะ
เออ
<laughs>
ก็คือจริงจริงๆแล้วคือมันเป็นไม่รู้อะค่ะมันรู้สึกว่าไม่ชอบอะ
แปลกเนาะ
ประมาณนั้นใช่ค่ะไม่ชอบ
มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริงๆเลยอะว่า
ใช่ค่ะไม่ชอบอะ
คือ จับผิดเขาทุกเรื่อง
ใช่จริงค่ะเดินเขา
ทรงผม
เขาก็เดินปกติพอพอหลังจากที่อาการหายเออมันก็เดินปกติของมันนี่หว่าแล้วเราเป็นเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ ทรงผมก็ไม่ชอบขึ้นมาซะงั้นมันก็แบบเดิมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เห็นผัวกับเครียด
เออ
เห็นผัวแล้วก็เครียด
yeah เออ
ไปเอาเป็นผัวแล้วเครียด <laughs> อ๋อ
ครับ
อืมโกรธอย่างเงี้ยนะคะไม่พอใจ
เออกำลังจะถามว่าไอ้
อืม
เห็นผัวแล้วเครียด
ครับ
แล้วผัวรู้สึกยังไงที่เขาว่าอย่างเงี้ยอ้ายสติ๊กรู้สึกยังไงตอนนั้น
ไม่รู้เป็นเป็นอิหยังกับเมีย
เออ
เป็นเป็นฮอร์โมนแม่บ่
ฮอร์โมนแม่เออโอเค
ฮอร์โมนแม่
ฮอร์โมนแม่ว่าซั่นฮอร์โมนคุณแม่
เออ
ลูกลูกเฮ็ดแม่เครียดบ่
ลูกบ่ได้เฮ็ดแม่เครียดมึงอะเฮ็ดกูเครียด
เออ
<laughs>
<laughs> หนูบ่ได้เฮ็ด
เออนั่น อืมนั่นแหละเออนั่นเป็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 นอาการที่แปลกซึ่งก็มีมีอาการของเอ่อการแพ้ท้องแบบเบื่อผัวเกลียดผัว
ค่ะ ค่ะ
เหม็นผัวเหม็นไหมบางบางคนเหม็นนะ
ใช่ค่ะไม่ ไม่ไม่เหม็นค่ะแต่เหม็นขี้หน้า
<laughs> เหม็นที่หน้า
<laughs> ใช่ค่ะไม่ชอบเวลานอนอย่างเงี้ยไปนอนไกลๆก็จะเอาหมอนข้างสองสามอันนะคะมันมันเรียงไว้บนที่นอนบอกมึงไม่ต้องเข้ามาใกล้กูนะอะไรแบบนี้นะคะ
เออ
ใช่ค่ะเป็นอยู่พักหนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
อธิบายให้เขาเข้าใจไหมว่าหรือว่าหรือว่าตอนนั้นเราไม่
หนูไม่อธิบายค่ะแต่เขาอะไปดูศึกษาดู
อืม
ข้อมูล you read about the hormone คนท้องเป็นยังไงเขาก็เลย
อืม เข้าใจ
เอาแล้วเข้าใจอ๋อ
เข้าใจใช่ค่ะ
อืม
กูด
บ่เป็นหยัง
เอาบาเบเนียนเข้าใจเนอะเออ
เอาอีกบ่เอาจังสันอีกบ่
<laughs>
ดาดาดาเจนซีเป็ดผีแล้ว
ดาวดามาจากสี่แปดปีแล้ว
เออ บ่เป็นหยัง
รับได้รับได้โอ้เป็นอย่างโอ้เป็นอย่างคืออาการที่ว่าว่าเหม็นเนี่ยคือเหม็นแม้แต่กลิ่นตัวที่
<laughs> ไม่ไม่ไม่เหม็นกลิ่นค่ะไม่เหม็นค่ะ
อันนี้ไม่เหม็น ไม่ไม่ไม่มีอาการนะ
แต่รู้สึกว่าเกลียดไม่ค่อยชอบขี้หน้า แค่นั้นเองค่ะ
อืม อ้ายสติ๊กก็ไม่รู้จะทำไงใช่ไหม
อ้ายสติ๊กเฮ็ดจังไดตอนนั้นบ่ได้เฮ็ดอีหยังบ่ฮู้สิ
บ่ได้เฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดอีหยังบ่ได้เนาะถูกด่าอย่าง เดียว
I just accept it.
You accept that, yeah.
<laughs> Yeah.
เห็นบอกว่าเขาเขาก็ต้องระวังด้วยใช่ไหมเขาต้องระวังที่จะเข้ามาใกล้เพราะว่ารู้ว่ามีอาการอันนี้อยู่
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เขาเขาระวังยังไง
ค่ะก็คือเหมือนกับว่าพอเขาเขาจะสังเกตดูอาการก่อนค่ะว่า เมียตอนนี้อารมณ์เป็นยังไงอารมณ์ดีไหม ถึงจะพูดด้วยถึงจะคุยด้วยไม่งั้นก็โดนวากใส่อย่างนี้นะคะ
เออ
ใช่ค่ะ
เออ
ค่อนข้างที่จะระวังตัวเป็นค่ะ แต่ก็ดีค่ะตั้งแต่ท้องมาก็ได้ผัวใหม่ค่ะ
เห็น ได้อีกคนหนึ่งได้อีกคนหนึ่ง
<laughs>
เห็นบอกว่าแหมเขาทำทีมาเล่นกับลูกอะไรอย่างเงี้ยเหรอแล้วพูดกับลูกประมาณพูดพูดเขาพูดว่าอย่างไงประมาณไหน
ค่ะใช่ค่ะ จอนอันเอิญลูกจังไหนก็ ลูกกู
จนบักจนเคียบจนเคียบหูบ่ I want to mix English with อีสาน
Oh, you're talking about the name now.
Yes.
โอเคอาจจะตั้งชื่อว่าว่าอะไรนะ
จนเคียบ
จอนเขียบ
จอห์นเขียบ
ครับผม You know บักเขียบ เป็นอีหยังบักเขียบ
บักเขียบคืออะไรอ่ะ
มาเขียบน้อยนาค่ะ
อืม
เอาน้อยนา
อืม
อืมค่ะ
และทำไมน้อยนา why why บักเขียบ
Yeah, just look cute.
เหรอ
<laughs> It just sound good and yeah, I like it.
เขียบเนี่ยนะ
อีหลี
อีหลี
เยอะ
เขาเขาไปโรงเรียนสิเอิญลูกว่าไง สวัสดีเด็กชายจอนเขียบจังสิบ่เด็กชายจอนเขียบมาครับจังสิบ่
เออ ครับ
เออ
อ๋อจอห์น
John.
เออ why John ทำไมจอห์นจอห์ น
I just like the name.
John is from what?
Just like this.
from
English name International.
The English name, yeah.
อ๋อ
Yeah.
J O H N
Yep.
จอห์นเขียบ
ครับครับ ชอบไหม ไม่ชอบ
ชอบปะ ชอบปะเออโอเค
จอนเขียบกูบอกไปเซ็นรับรองลูก
เป็นยังถูกคนหัว
กูบอกไปเซ็นรับรองลูก
ไม่เสร็จแล้วหรอกไงได้หรอ
คันมีซื้อนี่กะยันลูกอยากอายแน่อ้ายสติ๊กเอ้ยเนาะ
ถ้าไปถ้าไปแจ้งดีเขตนี้แม่ไม่เซ็นรับรองให้
เห็นบ่
ว่าไม่ใช่แม่ไม่เอาไม่เอาเออแล้วแล้วมีไหมมีในใจไหมจริงๆเอาไอ้นี่เขาไม่รู้พูดเล่นหรือพูดจริงก็ไม่รู้นี่เขาพูดพูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ย
ไอ้ติ๊กเว้าอีหลีหรือเว้าอีเหล่น
ผู้ดีหลี
จริงเหรอ ลูกจะจะ
บอจะหาว่าจังสิ
อ๋อว่าว่าเล่น ว่าเล่น
เออเออเออก็เดี๋ยวเราคอยดูนะเราเราจะติดตามเราจะรู้ชีวิตเขาแหละนะนะว่าในที่สุดลูกลูกเกิดมาตอนนี้เอ่ออีกสามเดือน
มีค่ะค่ะ ค่ะ
เราจะได้เห็นหน้าจอห์นเขียบละตอนนี้
จอนเขียบ ซื้ออีหลีแหมโอ้ยน้องสิเอิญลูกจอนเขียบมานี่แหม
ว่าเล่น
เราจะ
คันย่ำไปนอกมิสเตอร์จอห์นเคียบ <laughs> จังซี่วะ
ไม่ดีอ่ะไม่ดีอ่ะเอาเดี๋ยวเราไปคุยกันเองกันแล้วกันนะลูกเขา
ค่ะ